สวัสดีครับ วันนี้มาปลูกมะพร้าวกัน สักต้นหนึ่ง มา ปลูก เขาเรียกว่า ทรงรากคลุมกะลา นี่นะครับ รากคลุมกะลาก็จะเป็นทรงนี้นะครับ คือรากเขาจะอยู่ รอบกะลา นี่นะครับ ผมได้ปอกเปลือกขัดกะลาไปแล้ว ทรงเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่เป็นก้านเหลืองนะครับ คือก้านเหลือง ก้านตรงนี้จะเป็นสีเหลือง เรามาปลูกกันเลยนะครับ เนี่ยผมเอาขุยใส่ไปแล้วนะครับ คือเราเอาลูกมะพร้าววัด ขุยที่เราใส่ไปใน ให้มันพอดี มิด เนี่ย กดให้โคนเสมอกับปากกระถางนะครับโคนตัวเนี้ย แล้วกบขุย ไปเลยครับ วางตรงๆนะครับ ขุยใส่ไปให้เต็มนะครับ ขุยต้องแช่น้ำไว้หน่อยนะครับ ให้เปียกๆน้ำหน่อย นะครับ เขาจะได้ประมาณนี้ ก็หาผ้าที่มันอุ้มน้ำได้ดีนะครับผ้าอะไรก็ได้ผ้าขนหนูดีสุดแต่วันนี้ผมไม่มี ผมเอาผ้าที่อุ้มน้ำดีๆ เจาะรูตรงกลาง แล้วก็ คลุมไปแบบนี้นะครับเนี่ยคลุมไปแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็น รากคลุมกะลา แล้วรอไปสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งเราก็กรีดเปิดยอด ผมได้ลงไว้ใน TikTok แล้วนะครับ ครับขอบคุณครับ